หนึ่งตี้พอแล้ว หนึ่งตี้ก็แย่แล้วค่ะสาม
เหลือสามนาที
คนค่ะ มี piasps มีวง แล้วก็มีสมเด็จปากมัน คนอื่นที่อยู่ในตี้ไม่มาครับผม
นี่
อุ๊ย ๆ ไททันก็มา มันยิงเราฟรีตะกี้
ไหนวะ อ่ะไม่ไม่ได้ใส่ไททันเลย
ตุย ๆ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  เพิ่มยาก่อน ยูวอล สาม คน สาม คนก็ได
กูเล่นไปที่ปากไอ้สัตว์
้
นอ
ยูโนฮูคือคนท็อปเซิร์ฟนะคะ
ยูโรกูปะ
ใครยิงคะขนาดเนี้ย ตายครับผม แอนอยู่ โอ้ อยู่คนละฝั่งเลย
มันก็มา ไอ้เหี้ย
โอ้ ๆ ๆ เริ่มไม่ใช่แล้ว เริ่มไม่ใช่แล้ว
เยอะว่ะเยอะว่ะสัตว์เยอะเยอะจริง
เริ่มไม่ใช่แล้ว เริ่มไม่ใช่แล้วเราเรามีแค่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะกูโดนกูโดนเหี้ยอะไรเนี่ย
สองสามคน
เอามาก่อนนะเอามาก่อน
โดนเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ๊ย <chuckles>
อ๋อไอ้เหี้ยลิฟเมา
ไปสองดิตัวตัวมันเลยตัวเนี้ย
โอ้ มองมาทั้งแก๊งเลย
โดนจับ
มาตีฉันเลย ฉันมายิงเล่น
พี่
ๆ ไปเรื่อย มีอยู่ ส สาม คนในตี้
แม่งลุม
เฮ้ย ๆ ๆ แอบยิงเราจากมุมนั้นน่ะ คุณโนฮูมาอีกแล้ว อุ๊ย For sale มาอีกแล้ว ทำไมเราไปไหนคนเก่ง ๆ มา มาตลอดเลยล่ะ ตุยครับผม
เฮ้ยมีมีตัวอะไรอ่ะ
โดนทาน โดนบีบ๊อบ
เวสเหรอ
บีบ๊อบ บีบ๊อบ ใครยิงเราฟรีอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ได้เข้าสักบ้านดักคนหน้าบ้านแทนนะครับใช่
แทงให้แทงให้ตีให้โอ้ยเหี้ยโดนแม่งตกมัน
ดักคนหน้าบ้านแทนเข้าไปไม่ถึงบ้านครับผม มีกันอยู่แค่นี้
มา